ค่ะ สวัสดีค่ะ แจนนะคะ วันนี้นะคะแจนก็จะมาเปลี่ยนสีผมค่ะ เพราะว่าตอนนี้สีผมโคนเริ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็กะจะทำสีน้ำตาลหม่นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะไปพบผู้ใหญ่นะคะ ก็เลยต้อง น้ำตาลหม่นนิดนึง แล้วก็เติมโคนนะคะ ให้มันเท่ากันค่ะ ยังไงก็ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าจะออกเป็นยังไงค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างมาเดี๋ยวเอาช่างเข้ามาดูนะคะ มาเรียกมาคนไหนคนนี้นะคะ เป็นน้องชายของพี่โกติเองค่ะหน้าเหมือนกันมากเลยตอนนี้นะคะ ก็สีผมช่างเป็นสีดำนะคะ น้ำตาลเข้ม แล้วก็ของน้องเป็นสีน้ำตาลสว่างเนาะพี่อุ้มประมาณสีอะไรเขาเรียกสีอะไร
น้ำตาลกลางหม่นครับ
น้ำตาลกลางหม่นนะคะหันหลังนิดนึงลูก อันนี้ไม่ได้ฟอกนะคะ เพราะว่าสีผมน้องเมื่อกี้ก็คือสว่างมาแล้วเนาะ
ไม่สว่าง
ค่ะ อันนี้สีผมจะอยู่ได้3วันนะคะ แล้วก็หลุดหมดเลยนะคะ เล่น ก็โอเคฝากผลงานไหมลูก
ค่ะ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะมีผลงานทางหน้าจอทีวีอะไรอย่างนี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงช่องอะไรเดี๋ยวพี่บอกให้นะคะ ค่ะวันนี้ออกช่องพี่แจ็คไปก่อนเนาะช่อง Socialcam เนาะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะชื่อน้องอะไรนะลูก
แจนค่ะ
อายุ
20 ค่ะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวมา15
โอ้โห
สูงมากเลยสูงเท่าไหร่ลูก
171 ค่ะ
เลิศนะคะค่ะขอให้พี่อุ้มได้แฟนสวยๆอย่างนี้นะคะ ก็โอเคนะคะคนไหนอยากได้สีน้องแจนก็บอกนะคะก็ช่างอุ้มดูแลให้นะสวัสดีค่ะ
ค่ะ